โอเค เดี๋ยวปุ๊กขอพูดเรื่องอ่าเครื่องบินนะคะ ก็คือเที่ยวบินที่เรานั่งมาประเทศญี่ปุ่นกัน นิดนึงก็คือเรานั่งของการบินไทยนะคะ การบินไทยนะ การบินไทย อ่า flight ที จี หกสองสองนะคะ ที จี หกสองสอง วันที่ สิบเก้า April นะคะ สองพันยี่สิบสอง นะ ก็อันนี้นะคะ ที่จริงแล้วเราต้องบินวันที่ สิบเก้า เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาที อีกหนึ่งนาทีเปลี่ยนวันอย่างนี้นะคะ ก็คือเที่ยงเที่ยงคืนนั่นแหละ ที่จริงแล้วคือเที่ยงคืน แต่ว่า พอดีว่า flight มัน delay นิดหน่อย พอ flight มัน delay เนี่ย มัน delay ไปประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่ง หนึ่งชั่วโมงครึ่ง ก็เลย ได้ขึ้นเครื่องช้านิดนึงนะคะ ก็รอกันอิดโรยกันไป ขึ้นเครื่องตอนนั้นน่าจะประมาณอ่าตีหนึ่งนะคะ ตีหนึ่งนิดๆเนี่ยก็ขึ้นเครื่อง แล้วเครื่องก็ออกประมาณตีหนึ่งครึ่ง นิดๆนะคะ ไม่ได้ late อะไร ไม่ได้ late จากที่ delay ที่บอกไว้ <laughs> ก็คือตีหนึ่งครึ่งก็ออก ออกจากสุวรรณภูมินะ กรุงเทพสุวรรณภูมิ มาถึงที่สนามบินคันไซนะคะ สนามบินคันไซที่โอซาก้า ถึงในเวลาญี่ปุ่นเนี่ยประมาณแปดโมงสามสิบเอ็ดนะ แปดโมงครึ่งนั่นเองประมาณแปดโมงครึ่ง พอออกจากที่ ที่เครื่องบินแล้วใช่ไหมคะ ก็รู้อยู่สนามบินคันไซคือเราจะต้องนั่งรถบัสเข้าไปที่ terminal อย่างนี้ใช่ไหมคะ ช่วงก่อนที่ เราจะต้องเดินไปขึ้นรถบัสเนี่ย ทางเจ้าหน้าที่นะคะ เจ้าหน้าที่ตมหรือว่าเจ้าหน้าที่ที่อยู่ที่สายการบินนั่นเองเนี่ย ที่สนามบินเนี่ยเขาก็จะให้ทุกคนเนี่ยโหลดแอปพลิเคชันนะคะ แอปพลิเคชันที่ เป็นสีแดงๆนะคะ ชื่อว่า เอส โอ เอส เดี๋ยวบุ๊กให้ดูเป็นแบบ รูปกว่า เอส โอ เอส แอปพลิเคชันที่เขาทุกคนนะคะ ทุกคนที่เข้ามาในประเทศญี่ปุ่นในช่วงนี้จะต้องโหลด เพราะว่ามันจะเขาจะดูเราในช่วงกักตัวช่วงแรก เขาจะเช็คเราอย่างเงี้ยนะคะ มันจะเป็นเขียนว่า เอส โอ เอส สีแดงๆ อ๋อ มีคำว่า my ด้วยค่ะ โทษค่ะ my เอส โอ เอส นะคะ my เอส โอ เอส หน้าตาเป็นแบบนี้ หน้าตาเป็นแบบนี้ อ่า อันนี้คือแอปพลิเคชันที่ทุกคน จะต้องโหลดแอปนี้ก่อนนะคะ ก่อนเลย คือเจ้าหน้าที่ก็จะมาดักตั้งแต่พอลงมาจากเครื่องบินปุ๊บเจ้าหน้าที่เขาก็คอยแบบคอยบอกแล้วว่าแบบต้องโหลดแอปนี้นะ โหลดแอปนี้เตรียมไว้เลยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ให้ขึ้นรถบัสเพื่อเข้า terminal พอเข้าไปในที่ตัวสนามบินคันไซเรียบร้อยแล้วเนี่ย ด่านแรก ขอนึกแป๊บนึง ด่านแรกที่เจอนะคะ พอ อ่าเตรียมโหลดแอปโชว์ให้เจ้าหน้าที่ดู ขั้นต่อไปก็คือต่อคิวเพื่อ รับ หลอดเช็คน้ำลายค่ะ หลอดเช็คน้ำลาย คือทางญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะเหมือนจะตรวจเรา ของไทยน่าจะไม่แน่ใจว่าใช้วิธีไหนแต่ว่าจำไม่ได้แล้ว แต่ของญี่ปุ่นนะคะ เราก็จะรับหลอดเพื่อ มันจะคล้ายๆหลอดฉีดยาเหมือนกันเนาะ แบบหลอดหลอดโกยๆขึ้นมาใช่ไหมคะ แล้วก็ จำประมาณ เขาจะเอาน้ำลายของเราเนี่ยค่ะ ประมาณ หนึ่งเซน ถ้าเป็นปริมาตรไม่แน่ใจว่ามันกี่ปริมาตรกี่มิลแต่ว่ามิลลิลิตร แต่มันจะมีขีดให้ค่ะ เขาก็จะขีดไว้ ถ้านับเป็นขีดเนี่ย ถ้าหลอดเล็กๆเนี่ย นับขึ้นไปน่าจะประมาณ เซนนิดๆนะคะ เซนกับกับเซนครึ่งอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะเอาให้น้ำลายเรา ออก เขาต้องการเอาน้ำลายเราไปตรวจหาเชื้อโควิดนะคะ ก็ทุกคนจะต้องผ่านด่านนั้นก่อนเลย ด่านแรก รับหลอดมาแล้วก็ อ่า เก็บน้ำลายนะคะ เก็บน้ำลายให้ครบตามที่เขาบอก พอเก็บน้ำลายเสร็จก็ตรงเข้าไปอีก ตรงเข้าไปเพื่อ ที่จริงก็คือระหว่างรอผลตรวจเนี่ยแหละ ไอ้ผลตรวจน้ำลายกว่าจะออกเนี่ย พอเราเดินไปเราก็จะมี เขาก็จะมีเช็ค ไปผ่านอีกด่านหนึ่ง ด่าน ด่านต่อไปนะคะ ก็คือเราจะต้องดูพวกเอกสาร เอกสารวัคซีนนะคะ ที่เราฉีดมาตั้งแต่ที่ประเทศของเรา ก็คือที่ประเทศไทย ทางของปุ๊กเนี่ย ปุ๊กฉีดซิโนฟาร์มมา สองเข็มแรก แล้วก็ booster ด้วยโมเดอร์นา แต่ว่าที่ญี่ปุ่นเขาไม่รองรับนะคะ ซีโนแวคกับซีโนฟาร์มเลย ฉะนั้นก็เท่ากับว่าปุ๊กฉีดไม่ครบ เท่ากับมีแค่โมเดอร์นาเข็มเดียว เพราะว่าซีโนฟาร์มไม่ไม่นับ แบบนี้นะคะ เราก็ต้องเอาเอกสารที่เราฉีดวัคซีนไปยืนยัน แล้วก็ใบตรวจ พี ซี อาร์ นะคะ ที่ พี ซี อาร์ ก่อนที่จะบิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย ที่เราตรวจมาจากที่ประเทศไทยเนี่ย มายื่นให้เขาเป็นหลักฐาน แล้วเขาก็จะ เขาก็จะนับจากตรงนี้นะคะ ไอ้จุดนี้แหละจะเป็นการแยกคนแหละ คนที่ฉีดวัคซีนครบตรงที่กำหนดก็จะได้แบบ มันจะมีเป็นที่ห้อยคอนะคะ ที่ห้อยคอเขาก็จะมีประมาณสามสี สีชมพู สีฟ้า สีสี สีน้ำเงิน แล้วก็สีแดงเนี่ยนะคะ ซึ่งปุ๊กไม่แน่ใจว่าแต่ละสีมันมันแบ่งไงบ้าง แต่ของปุ๊กเนี่ย ปุ๊กได้สีแดงมา ก็คือเป็นป้ายห้อยคอสายสีแดง อ่ะ พอ พอได้ตรงนี้เสร็จปุ๊บ เราก็ไปนั่งรอ รอผลน้ำลายนะคะ ผล ผล test result น้ำลายของเราออก ถ้าผลน้ำลายเราออกเรียบร้อยแล้วนะคะ step ต่อไปเราก็เดินไปเพื่อที่จะเตรียมเข้าตม.ของญี่ปุ่นนะคะ ไหนจะผ่านด่านเจ้าหน้าที่สนามบินมาเนี่ย แล้วก็มาเข้าตรงตม.
ตรงตมนะคะ เขาก็จะมีใบถามว่าเออเราไปประเทศไหนมาบ้างหรือเปล่าในช่วง สิบสี่ วันนี้อะไรเงี้ยนะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะถามเช็คเราไปด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ตอนที่ได้ยื่น แล้วของปุ๊กเนี่ยในกรณีปุ๊กได้วีซ่ามาเป็นแบบวีซ่าฝึกงานนะคะ ฝึกงานเทคนิคเนี่ย ก็จะได้บัตรไซริวการ์ดตรงตมเลยนะคะ ตอนที่ยื่นเขาก็จะเช็ควีซ่าของเราถามเราว่าเราไปพักที่ไหน อยู่ที่ไหนบริษัทอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ให้บัตรไซริวการ์ดเรามาเลยตรงนั้นเลย แล้วเขาก็จะเอาใบใบพำนักของเรานะคะ ไปแล้วก็ให้บัตรไซริวการ์ดมาแทน เราก็จะได้ใบไซริวการ์ดตรงนั้น เรียบร้อย พอเสร็จจากด่านไซริวการ์ดเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ ก็จะตรงไปรับกระเป๋า ตรงไปรับกระเป๋าอันนี้ <laughs> ชอบมาก ความชอบส่วนตัวคือตอนที่ตรงไปรับกระเป๋านะคะ คือเขาจะมีเจ้าหน้าที่เซตที่ตรวจสัมภาระเนาะ ก็คู่กับน้องหมาบีเกิล น้องหมาสี่ตัว ก็จะมาดมกระเป๋าเราอะค่ะ น้องหมาตัวบีเกิลเล็กๆน่ารักน่าเอ็นดูมาก เขาก็จะมามาให้น้องหมาเนี่ยดมกระเป๋าพวกเรานะคะ ว่าแบบมีกลิ่นอะไรหรือเปล่า มีกลิ่นอาหารอะไรไหม เพราะว่าที่ญี่ปุ่นเขาห้ามนำเข้าพวกอ่าเนื้อสัตว์ที่แปรรูปนะคะ อย่างเช่นพวกหมูหมูยองหมูยออะไรอย่างเงี้ยไม่ให้เข้าเลย ก็เลยจะให้น้องหมามาคอยดมว่าแบบเออมีใครแอบแอบเอาเข้ามาหรือเปล่าอะไรเงี้ย ถ้าใคร ถ้าถ้าน้องหมาดมอันไหนแล้วแบบว่า เอ้ย ฉันเจอนะ ฉันได้กลิ่นอาหารนะอะไรเงี้ย เจ้าหน้าที่เขาจะให้เปิดนะคะ เปิดแล้วก็ดูว่าเอาอะไรเข้ามาผิดกฎระเบียบของเขาหรือเปล่า เขาจะยึดแล้วก็ทิ้งไปอย่างนี้นะคะ อย่างของปุ๊กเนี่ยไม่มีอะไร เพราะปุ๊กไม่ได้เอาอะไรเข้ามาที่เกี่ยวกับเนื้อสัตว์แปรรูป แต่ว่ามีน้องรุ่นน้องนะคะ ที่มาด้วยกันเซตเดียวกันเนี่ยแหละ อ่า เหมือนน้องหมาจะดมเจอแซนด์วิชอะไรหรือเปล่า ไม่แน่ใจยังไม่ได้ถามรายละเอียด เราก็เลยโดนเปิดกระเป๋าหมดเลยทุกใบ แล้วก็เจอ เจอน่าจะเป็นพวกแบบกระเทียมขิงอะไรเงี้ยที่น้องเขาเอามาเพื่อที่ทำอาหารที่นี่นะคะ เพราะอยู่กันนานเนาะตั้งสามปี เขาก็น่าจะยึดแล้วก็ทิ้งไปเลยนะคะ เสียดาย <laughs> เสียดายเหมือนกัน แต่ที่จริงน้องหมาน่าจะดมเจอแซนด์วิชนะ ไม่ได้ดมเจอพวกกระเทียมอะไรพวกนั้นนะคะ แต่ว่าพอเขาให้เปิดหมดเนี่ย มันก็เลยกลายเป็นเขาต้องเช็คทั้งหมด แล้วก็เลยโดนทิ้งพวกแบบของแห้งที่เป็นแบบเครื่องพวกกระเทียมขิงอะไรที่น้องเขาเตรียมมาไปอะไรเงี้ย อันนี้พอหลังจากได้กระเป๋าแล้ว เขาก็จะให้ส่งใบ มันจะมีใบอีกใบหนึ่งที่ได้มาจากตั้งแต่ตอนขึ้นเครื่องบินนะคะ ก็เก็บใบนั้นแล้วก็น่าจะออกจากสนามบินได้ แต่ทั้งหมดทั้งมวลที่พวกเล่ามาไม่กี่นาทีเนี่ย ใช้เวลาเกือบสี่ชั่วโมง <laughs> ตอนที่อยู่ที่สนามบินก็คือเดินวนอยู่นั่นน่ะ วนอยู่ในสนามบินคันไซ วนไปวนมา คือแถวมันยาวด้วย แล้วเขาก็แบบแต่ละที่ที่เราต้องต้องไปเช็คแต่ละจุดเนี่ย มันค่อนข้างจะใช้เวลาอะค่ะ มันก็เลยไหนจะรอผลเทสน้ำลายเราก็เกือบชั่วโมงแล้ว ก็อยู่แต่ในนั้นนะ ครึ่งวัน คือออกมาจากสนามบิน บินมาถึงเนี่ย แปดโมงครึ่ง แต่กว่าจะออกมาจากสนามบินได้ก็ประมาณ สิบเอ็ดโมงกว่า สิบเอ็ดโมงกว่าประมาณนี้ ก็เท่านี้นะคะสำหรับถ้าจะเข้าญี่ปุ่นในช่วงนี้ก็ ก็ต้องแบบเตรียมร่างกายเตรียมแรงใจดีๆ เพราะว่ามันมันมันไม่ได้เหนื่อยขนาดนั้นแต่ว่ามันล้ามากกว่าแบบเดี๋ยวก็เดินไปแบบไม่ไม่เสร็จสักทีอะไรอย่างเงี้ย ปกติแบบที่ญี่ปุ่นเข้าง่ายมาก แต่พอเป็นช่วงนี้ก็คือแบบยากขึ้นไปแบบหลาย step เลย ก็อาจจะเสียเวลาตรงนี้นิดนึง ก็ออกมาได้ก็จะมีทางเจ้าหน้าที่นะคะ คนของสหกรณ์มารับพวกปุ๊กไป แล้วก็แยกกันว่า ใครได้ไปอยู่ที่สหกรณ์เลย แล้วก็ใครได้มากักตัว อย่างของปุ๊กก็คือมากักตัวนะคะ ที่โรงแรมเนี่ย อย่างตอนเนี้ยก็คืออยู่ในห้องโรงแรมที่กำลังกักตัวอยู่เป็นวัน มาถึงแต่เมื่อวานนะ เช็คอินตอนบ่ายสอง แล้วก็อยู่วันนี้นะคะ เป็นวันที่สอง จะได้ออกอีกทีก็คือวันที่ยี่สิบแปด เดี๋ยวค่อยไปอัปเดตไปเรื่อยๆว่ามีอะไรนึกออกก็จะพยายามพูด <laughs> พยายามบอกอัปเดตไปเรื่อยๆ โอเคค่ะ ฉะนั้นวันนี้น่าจะประมาณนี้ไม่มีอะไรแล้ว ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย